ใกล้เคียงบุกได้ใกล้จะบุกได้ทรงเนี่ย
ไม่เห็นทั้งรถทั้งคน
โอ้สายมือแม่งบึมเลยยืนกันเป็นไอ้นี่เลยยืนกันเป็นแมงวันเลย
เราออกจากตรงนี้ก่อนไหมออกจากตรงนี้ก่อนดิทุกคนถอยไปไกลแล้วเข้ามาใหม่ดิ
ไม่บุกก็ดีแล้วจริงๆนะผมนึกว่ามันน้อยแต่ซ้ายมือแม่งยืนกันเป็นก้อนขี้เลยเฮียยืนกันเป็นไอ้นี่เลยอะไทยมุงไอ้สัตว์ <laughs> ยืนกันเป็นหนอนเลยเฮียคนนึกว่ามีแค่ตรงบ้านไง ซ้ายมือมันยืนกันเป็นกองเลยเฮียโคตรเยอะ
ไหนเราลองมารวมกันดิว่าเราเยอะป่ะ
จัดเลยนะลุงเยอะแบบเยอะจัดๆเลยเราอ่ะ
เฮ้ย
เยอะจัดแต่เราแค่ไม่เห็นกัน
ว่าเข้าไปตรงนั้นเห็นไม่กี่คัน
อันเนี้ยเราลองเดินเข้าไปเว้ยเราคอยขยับเข้าไปทีละคันขยับไปด้วยกันเว้ยเราจะเห็นกันขยับเข้าไปด้วยกันขยับเข้าไปด้วยกันทีละนิด
เข้าดิครับเข้าดิ
เข้าไปตรงนั้น
60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ครับลุง
เอาไงดีวะ
ไม่เห็นกันละดีแล้วมันจะได้ไม่ตีกันตายเองตายตีกันเองตายไงบุกแม่งเลยไปจังหวะนี้แหละ ใช้บัคให้เป็นประโยชน์ใช้บัคให้เป็นประโยชน์
ถ้าเราไม่เห็นมันเรามันแทงเราไม่ตาย
โอกาสนี้แหละดีแล้วไม่ต้องขี้หัวเพื่อนด้วย
ค่อยๆกลับไปค่อยๆกลับไปค่อยๆกลับไป
หน้าบ้าน Dg
โอเคพี่กำลังไปเติม
มองไม่เห็นก็
กำลังไปเติม
เพื่อนง่ายๆเหี้ยง่าย
ๆตามเพื่อนได้ตามนะกราบให้มันมาได้ให้มันกราบมานะ
กราบแล้วพี่กราบก็กราบไปไกลแล้วเฮีย
ใครวินวอล์กก็คอยชุบเพื่อนอ่ะ
ใครบินบอกก็คอยชุบเพื่อน
เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นเขา
รถด่วน
สาธุขอให้ฝั่งเรามีพวกวินวอล์ก
เยอะเลยเยอะนะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เอาเลยครับลุงเอาลุงเอาเลย
เราเหลือสี่
เอาเลยเอาเลยเอา
โอ้ย โอ้โห
เฮโร่ไปแล้วตำรวจอุ่นใจได้ ตำรวจบอกเขาไปแทงได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยชักเล่นได้เลยไป
เฮ้ยตอนรอ
โอ้ย
เทซี่ลง ระวัง ระวังเทซี่จะถอยมาก่อนระวัง
มองไม่เห็นคนเลยอะ บวกกันแล้วตรงนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่มันมองไม่ เฮ้ยเขาตีอะไรอ่ะ ฝั่งนู้นลงแล้วนะพี่
เราต้องลงพี่เราต้องลงเราต้องลงต้องลงต้องลงพี่ผมเห็นตัวชุบลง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 
ลงลงลง
โอ้ยวาร์ปจังไวสัตว์เชียวโคตรวาร์ปเลยเฮียอีโมไม่ได้เลยอ่ะแทงปุ๊บแม่ง
ตรงโน้นตรงโน้นค่อยๆเติมค่อยๆค่อยๆลึกเข้าไปค่อยๆเหยียบเข้าไป
โคตรหน่วงไอ้เหี้ยโคตรวาร์ปอย่าลำกันอย่าลำกันน้องๆใจเย็นครับน้องๆรู้อยากโชว์อยาก รู้แหละว่าอยากโชว์พลังสวยตายหนึ่งสวย
ใช่คือไปตำรวจไปเล่นได้
เนี่ยไม่ได้ฆ่าตะโกนไปก่อน
ใช่ใช่
สวยถ้ากาศสวยค่อยๆเคลื่อนเข้าไป
ไม่ต้องขึ้นไปเนินนะไม่ต้องขึ้นไปเนินไม่ต้องขึ้นเนินขวา
ค่อยๆเล่นเป็นโซนค่อยๆเล่นเป็นโซนค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบมันบุกมันบุก
กระซี่เล่นบนเนิน
ไอ้เหี้ยมันบุกมันยิงกูไอ้เหี้ยมันยิงกูว้าวว้าวว้าวเช็ดว้าว โบ้เช็ดโบ้
ตำรวจไประเบิดประตูบ้านหน่อยเดี๋ยวตำรวจ
โบ้เช็ด
ตำรวจครับไประเบิดประตูบ้านให้หน่อยครับ
เอ้าไม่อีโมวะไอ้เหี้ยทำไมอ่ะ เอาเฮ้ย
ตีใครกันอ่ะ
เอาไม่อีโมอ่ะ what the fuck เอาไม่อีโมอ่ะเฮ้ยมันไม่เห็นตัวอีโมไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร เอ้าเหี้ยเลยวะ ไอสัตว์เล่นไม่ได้เนี่ยเป็นเงี้ยไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้มันไม่เห็นกันเนี่ยมันทุย
อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นเลยเหรอสอง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่มี เอาที่ไปตีที่ไปตีก่อนไปตีก่อนเห็นอะไรก็ไปตีก่อน
ไม่เห็น
เห็นใครก็ไปตีก่อนไอ้ชาร์จ
มันอีโมไม่ได้ครับผมเห็นแต่มันอีโมไม่ได้อ่ะ
เขาไม่เห็นเราเลยทั้งนั้นอ่ะ
น่าจะไม่เห็นเรา ว้ายไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรดิสัตว์มาปลอบเออตาย
สวย
เมื่อกี้ไม่อย่างวาบเลยไอ้สัตว์ หวยแทงไปก็ไม่ได้อะไรนะจริงๆแทงไปไม่ได้อะไรเลย ไอ้น้องนี่จะอุ้มเพื่อนเหรอ นี่ไงเก็บไปอีกหนึ่ง เก็บไปสอง ไอ้ไปดอนมันนี่ดิไอ้แชมป์มันตีนกูไว้เหรอมันทำอะไรกูไว้ฮะดอนนี่ดิ เชย แม่งไม่เห็นกันไอ้เหี้ย
เห็นตัวคนนะ
คุยทำทำไมไหนฮะศึกครั้งนี้ทำทำไมเนี่ย สตอรี่แบบนี้ทำทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจเลยเนี่ย ฮะ มึงจะมารวมกันทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย ตายไปหนึ่งเก็บไปสาม เก็บไปสี่
ค่อยๆอย่าเข้ามั่วอย่าเข้ามั่ว
เนี่ยมันอีโมไม่ได้เว้ยเฮีย
ไอ้ที่เรายังยืนรอดอยู่ตรงนี้คือ
ระวังด้วยระวังด้วยเราโดนปาดฟรีๆอยู่เฉยๆ
เนี่ยมันปาดไม่ได้จริงเว้ยไอ้เฮียทุกคน
ซิกเพื่อน
ปกติครับถ้าอย่างงี้
ไม่มี
ถ้าอย่างงี้คือโดนเลยเว้ยจริงๆถ้าตามหลักอะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือโดนเว้ย
คือมันชุบอะบางทีมันไม่เกิดนะดูดิแม่งห่อแล้วเห็นปะ
ไอ้เหี้ยวงนัวเนปาลไอ้สัตว์
ตีใครก็ไม่ตาย
โอ้ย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 ตายตายแหลกแหลกเซิร์ฟยังแหลกก็แตก
เกิด สวย
ผมชูพี่แกให้ผมชูได้
เลยชุบเลย
ต้องคนที่เห็นแบบเห็นตอนตายก่อนตายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เห็น
เออเหี้ยไม้
เห็น มันแยก
ตัวมันวิ่งทะลุ
เฮ้ย
เนี่ยมันตื่นแล้วเนี่ย Dg มันตื่น
เอาแล้วผมไม่เห็นเขาตื่นอ่ะ ไม่ผมชุบเอาผมไม่เห็น Dg
โม่ระวังโม่
เล่นงั้นเล่นเลย
ตายละตายละตายละ
ตายสวยใช่
ศพเพื่อนเรามาก่อนก็ได้เขา
ตายละตายละแต่มันลุก
ไอ้ที่นี่เห็นกูถ้ามึงเห็นกูมาดิสัตว์เอาไหมไอ้เหี้ยเอากูไหม เอาไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรเอาเฮ้ยเอา
เขาอุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้วเขาอุ้มไปแล้ว
ตามไปดิ สวย มันไม่เซให้มึงหรอกชักเลย
เฮ้ยกูเป็นผีไปเลยเหรอวะตอนเนี้ย กูเหมือนเป็นผีเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นใครเลย
ท้อว่ะ โอ้ย กูเหนื่อยว่ะทำไมเนี่ยฮะ ในเมื่อกูเป็นผีใช่ไหมได้เลยกูจัดให้โอ้ยเอาที่มันหายตัวต่อหน้ากูเลย ไอ้นี่เดินแอคเนี่ย ฮะไม่มีใครเห็นกูเลยเฮ้ยอะไรนี่กูเป็นผีกูเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรเนี่ย กูเป็นเหี้ยอะไรไปแล้วเนี่ยฮะ เป็นวิญญาณเหรอหรืออะไรตอนเนี้ย กูเป็นอะไรนี่ มึงเห็นกูเป็นอะไรนี่ฮะ ที่รู้กูตายชีวิตจริงวะเนี่ยฮะ นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ ตายปะ ตายไหมนี่ตายไหมนี่ อันนี้ตายใช่ไหมนี่ ตายปะวะ ตายไหมนี่ คืออะไรอ่ะไม่ตายเหรอ เอ้า ไม่ตายเหรอวะ โอ้ยไอ้เหี้ย เห็นกูไหมเนี่ยฆ่ากูด้อยไอ้เหี้ยเฮ้ยเห็นกูเปล่าโอ้โหเหมือนมันเห็นนะเว้ยเช็ดโบ้เช็ดโอ้เพื่อนโดโดไปแล้วจ้า ไปก่อนแล้วจ้า
ชักตีใครตายบ้างไหมเนี่ย
ไม่ตายอีโบก็ไม่ตาย
ปาดไป5 ตัวแล้ว
ไปตัดจบเลย เจอกันเด้อ เจอกันนะครับน้องๆโหโอ้เดือนเดียวโอ้โห เออเยี่ยมเห็นกูปะวะ <coughs> ไปกูบุกเลยแล้วกันกูคนเดียวมากูอยากเป็นแหนมอยากกินข้าวหิวข้าวไอ้เหี้ย หิวโซไงตายเป็นหนึ่ง หิวโซไงสองกล้อง ตายไปหนึ่ง สองกล้องอ่ะ ตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่ง เหมือมึงกินเหมือกันนะ ตายไปหนึ่งกินเหมือไอสัตว์ ตายไปหมดไม่มีใครตายทั้งตัวกูทำทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเปลืองมีดเอาขอเอาตอกๆหน่อยนะ ตายปะวะอันนี้ตายไปเนี่ย ไม่ตายไอ้เหี้ยขอตอกๆหน่อยละกันไอ้สัตว์เอ้ยคุย ตัดจบเพื่อ story เนี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ไหวจริงๆว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะกูโคตรตึงอ่ะอะไรตอกๆอ่ะ เอาไปลงเอาไปลงตอกเอาไปลงตอกเอาไปลงตอกได้อยู่เอาไปลงตอกเอาไปลงตอก เอาฉับไปลงตอกได้อยู่ตายนี่ไงโคตรเท่ ตายหนึ่ง ตายสาม เทีย ตายสี่ ตายห้าพอเหอะเฮียโดนใบสัตว์มันไม่ตายไปละ
เมื่อกี้คุณ
ว่าต้องตอกเฉยครับแม้ว่าต้องตอกเฉยไม่เป็นไรครับไปละ พอละพอละเฮียเดี๋ยวโดนใบสัตว์เดี๋ยวแม่งตายขึ้นมากี่เดี๋ยวโดนใบ
ไอ้ชาร์คเคซี่กูไปไหนแล้วไอ้ชาร์คเคซี่กูอ่ะโดนอุ้มไปแล้วใช่ปะ
น่าจะอย่างนั้นครับผมไม่เห็นแล้วอะ พอแล้ววันนี้ได้ตักตอกแล้วโอเคพอ ไม่รู้ครับมันไม่โดนแต่ว่ามันทำไปทำไมอะมันแทงไปก็ไม่เป็นไรอะ ใช่ปะ เฮ้ยเห็นกูเหรอเห็นนะ ไอ้เหี้ยนี่เห็นเหรอ เฮ้ยไอ้นี่เห็นกูไอ้นี่เห็นกู โอ้ย มีคนเห็นกูมีคนเห็นกู ทำอะไร ช็อตจังหวะนี้เลย TikTok มึงดู TikTok นะดู TikTok นะจังหวะนี้เลย ยืนคุยกันเหรอไอสัตว์เหม่อ ตายสอง ตายสาม ตายสี่ หมดละเดี๋ยวเป็นดาวนี้ไว้คนหนึ่งเฮ้ย เยี่ยม สุดยอด สุดยอดจริงๆอุตส่าห์ได้ไฮไลท์ไอ้เหี้ยตาย ตายเฉย โหเก็บไปโคตรเยอะไอ้เหี้ยกูโคตรแบกอ่ะ20 กว่าตัว เหี้ย เอากูไม่ลงสักตัวโคตรตึงอ่ะ ช็อตต๊อกตอก ในเวลาแดกข้าวสมใจอยาก